วันนี้เป็นวันสำคัญวันชี้ชะตา
ค่ะ
วันชี้ชะตา ตระกูลชินวัตรเพราะว่าหนึ่งตระกูลชินวัตรเนี่ยเป็นนายกคือทักษิณชินวัตรคนแรก
ค่ะ ค่ะ
คนที่สองคือสมชายวงศ์สวัสดิ์
สมัครก่อน
แล้ว อันนั้นสวมรอยอันนั้นนอมินี
เออเออ เออ
สมชายยิ่งลักษณ์อุ๊งอิ๊ง5คนจากตระกูลชินวัตรมีอันเป็นไปทั้งสิ้นล่าสุดคืออุ๊งอิ๊งดูว่าจะมีอันเป็นไปไหมคนโตเลยพ่อเขานี่มีอันเป็นไปแล้วมันหลอกหลอนเราจนถึงทุกวันนี้20 ปีไม่ยอมทิ้งเราไปไหน
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ไม่ยอมสละเลยเพราะว่าจำได้ไหมเขาพูดว่าไง
ค่ะ
ถ้าผม ไม่มีความสุขก็อย่าหวังเลยว่าใครจะมีความสุขนะคะถัดมาเนี่ยเป็นนอมินีคุณสมัครเองเนี่ยสุดท้ายเลยพูดกับคนใกล้ชิดว่าไม่เชื่อเลยว่าคุณทักษิณจะทรยศหักหลัง
ค่ะ
ถัดมาเป็นสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นเขยนะคะที่ต้องเดินตามคุณทักษิณไปทุกคดีขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยยิ่งกว่าศาลอยู่ศาลอีก
ใช่
คือศาลว่าอยู่ศาลทนายความว่าอยู่ศาลแล้วเนี่ยยังน้อยมากกว่าสมชายอยู่ <laughs> สมชายนี่เป็นปลัดนะ
แต่เป็นคุณนายกคนเดียวที่ไม่ได้เข้าทำเนียบและไม่ได้อยู่
ไม่มีทำเนียบคือทำเนียบที่อยู่บางทีอยู่กระทรวงกตทำเนียบบางทีอยู่ดอนเมือง
อืม
ทำเนียบบางทีอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ก็เป็น
อืม
นายกรัฐมนตรีคนเดียวที่กระฉ่อนมากเรื่องโฮมโปร
มาก อ่า
คือเป็นขาประจำคือแกมีบัตรโฮมโปรเยอะอินเด็กเยอะที่ไหนมีขายตู้เย็นที่นั่นก็มีแก
ไม่ เออ <laughs>
ถัดมาเป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรเราได้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมายังไงมาแบบว่า48 วันอะ
ค่ะ
48 วันเกิดขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีจากผู้หญิงคนหนึ่งนั่งถักโครเชต์อยู่ในที่ทำงานของบริษัทพี่ชายตัวเอง
ค่ะ
ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่องอ่องอะนะฮะ
ค่ะ
อ่องอ่อง
ค่ะ
คือวันที่จำได้เลยว่าวันแรกที่การจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครบสมบูรณ์ก็คือวันที่เราต้องประกาศนโยบายกลางที่ประชุมสภา
ค่ะ
คุณนายกรัฐมนตรีเนี่ยกลางหนังสือนะคะกลางหนังสืออย่างเงี้ยนะคะอ่านซ้ายอ่านขวาพลิกไปอ่านซ้ายอ่านขวาแล้วก็กลืนน้ำลายเอื้อกแล้วก็ดื่มน้ำดังเอื้อกเลย
อืม เสร็จแล้วก็อ่านผิดทุกตอน
อ่านผิดทุกวรรคทุกตอนคือเริ่มต้นจากวันนั้นแล้วผิดมาตลอดเลยจนกระทั่งผิดใจพี่น้องประชาชนสุดท้ายเนี่ยทำให้เกิดทุจริตคอร์รัปชันอันยิ่งใหญ่มากเลยกับโครงการจำนำข้าวโครงการซึ่งพี่ชายคิดน้องสาวทำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าชะตากรรมของยิ่งลักษณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันอย่างเดียวแต่มันเกิดจากการที่ โยกย้ายที่ไร้คุณธรรมอันนี้ค่ะตกเก้าอี้โยกย้ายอย่างไร้คุณธรรม
อืม
ก็คือมันมีกฎกติกาของข้าราชการการโยกย้ายที่ไร้คุณธรรมข้าราชการสามารถเรียกร้องเรียกความยุติธรรมคืนได้นั่นคืออาจารย์คุณถวิลเปลี่ยนสี
อืม ค่ะ
ใช่ไหมนี่คือจุดเริ่มต้นนะถัดมาเศรษฐาทวีสินอันนี้ก็สวมวิญญาณชินวัตรเป็นการ
ค่ะ
ชินวัตรนำเสนอ
ค่ะ
อันนี้ก็ขาดจริยธรรมอันเป็นที่ประจักษ์
ใช่
อันนี้มนทินติดตัวเลยนะคะ
มาก ตอนนี้กลับไปหาบริหารธุรกิจนี่ยังไม่ได้เลยนะมนทินเนี้ย
มนทิน ไม่ แสนสิริแล้วเมื่อวานส่งบังเกอร์
เหรอ
แสนสิริแล้ววิธีการส่งบังเกอร์คืออย่างเราอย่างเงี้ยเราส่งของไปให้ชายแดนเนี่ยเราส่งไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนาะ
อ๋อ เออ เออเออ เท่าไหร่เออ
เราก็ไม่เคยจะมาถ่ายรูป
ไม่เคยจะท่องไหนรูป
ไม่เคยจะมาต้องมาประกาศว่า
อุ้ยเราก็หมดไปหลาย
นี่เขาโชว์โรงงานเขาเลย
โอ้
เขาโชว์โรงงานเขาว่าโรงงานเขาจากสร้างบ้านเนี่ยมาสร้างบังเกอร์ได้
เออ
แล้วเขาก็เอาตาแสนสิริเนี่ยประทับเลยประทับ้ในปูนเลยบังเกอร์
โอ อันนี้มันหาเสียงนี่อันนี้มัน SR นี่ SR นี่
<laughs> CSR นี่แล้วมีป้ายตอนไปส่งมีป้ายด้วยนะของแสนสิริฉันบอกเออเอาไปเถอะพอคุณเอ้ยอยากทำอะไรก็ทำไป
เออ CSR CSR โอส่งมอบอ๋อ พอคุณเอ้ย พอคุณเอ้ยแล้วอีนั่นน่ะอีสะพานน่ะคืนเงินให้กทมเขาหรือยังไอสะพานน่ะ
ฉันเลยบอกว่าเนี่ยจะมุดเข้าบังเกอร์แสนสิริต้องจ่ายตังค์ไหมเขาบอกไม่ใช่สะพานไม่ต้องจ่ายทีนี้ฉันเลยบอกว่าเอาละในเมื่อย้อนกลับไปว่าแกก็โดนตีตราหน้าว่าขาดจริยธรรมอันเป็นที่ประจักษ์แล้วถ้าจะทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่แปลก
เออ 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 เอิมนะ
ไม่แปลกอันนี้ก็หลุดล่าสุดเลยก็จะเป็นอุ๊งอิ๊ง
เออ
นี่ก็คือผลผลิตจากชินวัตร
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าผลผลิตชินวัตรเนี่ยทุกดอกทุกผลเลยเนี่ย
อ่ะคือแปลว่า
ไม่มีคุณภาพ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วก็ ไม่ทำให้ประเทศชิบหายก็ทำให้ประเทศแบบว่าเกือบจะตายเหมือนกันเออเออ
คือมันไม่มีคุณภาพไม่มีคุณภาพรวมถึงคุณทักษิณด้วย
เออ ค่ะ